สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวหมายเลข สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน BWFC นะครับ ก็ช่วงนี้ผมจะไล่ BWFC ปี สองพันสิบแปด ให้ครบทุกกล่องก่อน แล้วก็ จะไล่ไปเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อาจจะมีไม่ครบบ้างเนาะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอางานเก่าๆ มาแกะกล่องนะครับ ซื้อมา <laughs> ไม่ค่อยได้แกะ ไม่รู้ซื้อมาทำไม โอเคครับ มาเรามาแกะกล่องกันเลย ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องเขานะครับ ก็จะเป็นรูปหมายเลข สิบเจ็ด นะครับ Android หมายเลข สิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นคนที่ออกแบบนะครับ อันนี้จะเป็นประเทศญี่ปุ่นออกแบบเนาะ อ่า นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรายละเอียดของงาน BWFC นะครับ ในปี สองพันสิบแปด เนาะ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเป็นรูป หมายเลข สิบเจ็ด เต็มๆเลยนะครับ โอ้โห ดูรูปสวยเลย เดี๋ยวมาดูตัวจริงนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี้ด้านข้างกล่องก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะทำออกมาเป็นสองสีเนาะ สีปกติกับ สี ขาวดำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคนออกแบบ มีรูปคนออกแบบมาด้วย โอเค ทีนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ อุ้ย ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์แมวทองเหมือนเดิมนะครับ มาแกะกันเลยก็เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ครับ อืม แกะออกมานะครับ ก็จะเป็นกล่องน้ำตาลด้านในเหมือนเดิม อืม นะครับ อ่า ตัว Figure จะอยู่ข้างในเนาะ แกะออกมาก็จะมีนะครับ ส่วนฐานนะครับ แล้วก็ส่วนตัวทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็เสาค้ำ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาดูทีละส่วนกันนะครับ นี่อันนี้จะเป็นฐานนะครับ ฐานก็เหมือนเดิม เหมือนกับตัวที่แล้วเลยนะครับ ไม่เห็นเนาะ เนี่ยครับ ไม่เห็นหรือเปล่า นี่ครับ ผมชอบฐานจริงๆ ฐานก็ทำสวยเลยเนี่ย ทำนะครับ ทำเป็นพลาสติกนูนๆออกมาเนาะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน นะครับ รูก็จะมีสองรูเหมือนเดิม ก็มีสองเสานะครับ นี่ครับ มีสองเสา ไม่มีอะไรมากมาย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดโอ้โห ตัวนี้สวยเลยครับ หน้าเขาทำสวยมาก โอ้ดูหน้าเขาสกอร์ครับหมายเลขสิบเจ็ด โอเค หน้านี่ทำสวยเลยครับ อืม ไม่มีสีตก ไม่มีระบายเกินเลยนะครับ มีต้มหัวให้ด้วยเล็กๆ โอ้โห ตัวนี้สวย นะครับ ก็จะเป็นผ้าพันคอเนาะ ไล่ลงมาเป็นผ้าพันคอนะครับ ออกสีส้ม มีไฮไลท์เล็กน้อย ใต้ใต้นี้นะครับ ผม ผมไม่พิวเท่าไหร่เนาะ <laughs> แต่ก็ได้อยู่นะครับ อันนี้เสื้อ เสื้อก็เป็นสัญลักษณ์เล็บริบบอนนะครับ เสื้อจะเป็นสีดำนะ อันนี้ออกจะเป็นสี ขาว ขาวหม่นๆเนาะ อันนี้มือ โอ้โห รายละเอียดมือเขาปั้นดีนะเนี่ย ดูครับ โอ้โห ตัวนี้สวยเลย ไม่ค่อยมีคน นิยมเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าสวย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นปืนนะครับ อืม นี่ครับ โอ้ทำที่คาดมาด้วย รายละเอียดดี นี่ก็จะ ส่วนรองเท้า เอ้ย ส่วนกางเกงนะครับ เป็นกางเกงยีน สีเขาทำออกมาเหมือนกางเกงยีนจริงๆเลย นี่ครับ ทำสวย ถุงเท้าก็เป็นสีเขียวแป๊ดนะครับ ก็เนี่ยมีเชือก เชือกผูกรองเท้านะครับ ก็จะเป็นรองเท้าโอเค ด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้นะครับ มาดูด้านข้าง นี่ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ผมก็จะเป็น ทึบๆหน่อย <laughs> ผมนี่สีดำสนิท เสื้อนี่ก็ออกดำ ครับ ขาวเนาะ เสื้อในเป็นสีขาว นี่ครับผม แต่กางเกงนี่ทำเหมือน เกงนี่ทำเหมือนกางเกงยีนจริงๆเลย โอ้ ตัวนี้ สวย นี่ก็จะเป็นสายคล้องนะครับ ทำเป็นสายคล้องจริงๆเลย ขยับได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ติดกับตัวโมเดลเลยนะครับ เอ๊ะ ผ้าพันคอก็สวย มีผ้าพันคอ นี่ โอ้ ตอนนี้ได้การเลยครับ แจ่ม มา เรามาประกอบกัน เรามาดูฐานเล็กกันก่อนนะครับ ฐานเล็กประกอบเข้าตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นฐานใหญ่ ประกอบเข้าตรงนี้นะครับ อืม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เอาตัว หมายเลขสิบเจ็ดมาประกอบเข้าตรงนี้นะครับ ด้านบน แล้วก็อันนี้เอามายึดขาด้านล่าง นี่นะครับ ยึดขาด้านล่าง อันนี้ด้านบนนะครับ จะเป็นท่าวิ่งเลย อืม ท่าวิ่งน่าจะ วิ่งเข้าไปสู้กับ เซลล์เนาะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับตัวนี้ โอ้ใครไม่มีนี่พลาดเลยแต่ตัวนี้สวยจริงๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะมี รูปชัดๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับสำคัญที่ Subscribe นี่แหละครับ ขอบคุณครับ